ชี้ทีเด็ดกับเซียนหมีทุบโต๊ะประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 สวัสดีครับ ยังอยู่กันในศึกฟุตบอล FA คัพของอังกฤษนะครับ และแน่นอนเซียนหมีทุบโต๊ะมีข้อมูลดีๆนะครับ มาฝากกันในคลิปนี้นะครับ 3 คู่ด้วยกัน เราไปเริ่มกันที่คู่แรกก่อนนะครับ คู่นี้ลิเวอร์พูลครับพบกับคาร์ดิฟซิตี้นะครับ เตะกันในเวลา 1 ทุ่มตรงของประเทศไทยนะครับ ลิเวอร์พูลพบกับคาร์ดิฟซิตี้นะครับ ราคาเอเชียนแฮนดิแคปครับ ลิเวอร์พูลเปิดมาต่อนะครับ ต่อ 2 ลูกครับ แล้วขยับมาเป็นที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลต้องชนะ 3 ลูกนะครับ ลิเวอร์พูลเป็นทีมในอันดับ 2 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับ ส่วนคาร์ดิฟซิตี้นั้นอยู่อันดับที่ 20 ของศึกแชมเปี้ยนชิพครับ เป็นอันดับบ๊วยของแชมเปี้ยนชิพนะครับ เจอกันที่สนามแอนฟิลด์ครับ บ้านของลิเวอร์พูลฮะ ผลงานที่พบกันล่าสุด 6 นัดนั้นนะครับ เป็นลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่าครับ ชนะ 5 เสมอ 1 แล้วก็ยังไม่แพ้ใครยังไม่แพ้คาร์ดิฟนะครับ 6 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมนั้นลิเวอร์พูลนะครับชนะ 4 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครนะครับ ส่วนทางด้านของคาร์ดิฟนะครับ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับ มาดูข้อมูลที่น่าสนใจกันสักนิดนึงนะครับ ข้อมูลที่น่าสนใจนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยยิงประตูได้ 2 ประตูขึ้นไปใน FA คัพมา 3 นัดติดต่อกันแล้วนะครับ แล้วก็ 3 เกมหลังสุดใน FA คัพของลิเวอร์พูลเนี่ยมีค่าเฉลี่ยการทำประตูเกิน 2.5 ประตูต่อ 1 นัดด้วยนะครับ รายงานผู้เล่นที่ไม่แน่ว่าจะได้ลงสนามหรือเปล่านะครับ มีดิวอกโอลิกี้นะครับฮาวิเอเลียสนะครับโมฮัมเหม็ดซาร่า ซาดิโอมาเน่ครับ เทียโกอาคันทาร่านะครับ พวกนี้ยังไม่แน่ว่าจะได้ลงสนามหรือไม่นะครับ เจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับ ยังรักษามาตรฐานฟอร์มที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ 5 เกมหลังสุดทุกรายการที่ลงเล่นพวกเขาไม่แพ้ใครด้วยนะฮะ ส่วนทีมเยือนคาร์ดิฟนั้น ฟอร์มช่วงหลังๆอาจจะดูดีขึ้นมาแค่นิดนึงนิดเดียวครับ ในศึกแชมเปี้ยนชิพนะครับ ในเกมบอลถ้วยรอบนี้เนี่ยคาร์ดิฟต้องเจอกับงานหนักฮะ เพราะว่าเกมนี้พวกเขาต้องบุกมาเจอกับทีมรองจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นโค้ชทีมของเกาะอังกฤษนะครับ นั่นก็คือลิเวอร์พูลนะครับ เกมนี้เจเกนคล็อปอาจจะมีการ rotation นักเตะของตัวเองอยู่บ้างนะครับ แต่ภาพรวมเนี่ยลิเวอร์พูลเองยังค่อนข้างเหนือกว่าแล้วก็ดูดีกว่าทุกๆด้านนะครับ โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะเอาชนะในเวลานะครับแล้วก็ลุ้นที่จะยิงชนะด้วยสกอร์ที่ขาดในเกมนี้มีความเป็นไปได้สูงนะครับ คาร์ดิฟไส้แตกแน่นอนนะครับคืนนี้เลือกเชียร์ลิเวอร์พูลดีกว่านะครับเซียนหมีชี้ทีเด็ดให้เชียร์ลิเวอร์พูลครับ ส่วนคู่ที่2นั้นเตะกันในเวลา 5 ทุ่มตรงของประเทศไทยครับ เป็น Nottingham Forest พบกับ Leicester City นั่นเองนะครับราคาเอเชียนแฮนดิแคปเปิดมาเลสเตอร์ซิตี้ต่อครับ เลสเตอร์ต่อปอปอครับแล้วขยับขึ้นมาเป็นครึ่งโลกครับ คู่นี้เลสเตอร์ต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นนะครับสถานการณ์แบบนี้นะครับ Nottingham Forest เจ้าบ้านครับเป็นทีมอันดับ 8 ในศึกแชมเปี้ยนชิพครับส่วน เลสเตอร์ซิตี้นั้นอยู่อันดับที่ 10 ของศึกพรีเมียร์ลีก นะครับ เจอกันที่ ซิตี้กราวด์ครับบ้านของ Nottingham Forest นะครับ 5 ทุ่มนะครับ ผลงานที่พบกันของทั้งคู่นะครับ 6 นัดหลังสุดเนี่ยนะครับ เป็น Nottingham Forest ชนะ 1 นะครับ เสมอ 3 แพ้ให้กับ Leicester City 2 นะครับ ผลงานในทุกๆรายการครับของทั้ง 2 ทีมครับ Nottingham Forest ชนะ 4 เสมอ 0 แล้วแพ้ 2 ครับส่วน Leicester City นั้นชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับ ข้อมูลที่น่าสนใจครับ ข้อมูลที่น่าสนใจอยู่ทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยชนะ 7 เกมหลังสุดใน FA ครับนะครับ ค่าเฉลี่ยการได้ประตูของเลสเตอร์ซิตี้นั้นก็คือ 4 ลูกต่อ 1 นัดเลยนะฮะในศึก FA ครับนะครับ รายงานผู้เล่นที่จะไม่ได้ลงสนามนะครับรายงานผู้เล่นที่จะไม่ได้ลงสนามมีของทางฝั่ง เลสเตอร์ซิตี้นะครับก็มีเจมี่วาร์ดี้นะครับมีจอห์นนี่อีแวนครับ นอมปาลิสเมนดี้ครับริคาโดเปเรล่านะครับไลอันเบอร์ตรันนะครับมีติโมตี เกาตาสนะครับแล้วก็มีเวสลีย์โฟฟาน่านะครับพวกนี้นี่จะไม่ได้ลงสนามนะครับ Nottingham Forest เจ้าบ้านนะครับช่วงนี้ฟอร์มแรงนะครับชนะรวดมา 4 นัด ก่อนที่พวกเขาจะมาสะดุดแพ้คาร์ดิฟซิตี้ในเกมล่าสุดนะครับ ส่วนทีมของไบอันล็อดเจอร์เนี่ยได้พักมา 2 สัปดาห์เต็มๆแล้วนะครับจากเกมที่แล้วนะครับ มากกว่าเจ้าบ้านที่ได้พักแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นนะฮะผลงาน 5 นัดหลังสุดทุกรายการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 แผนกเกมรุกนะครับแผนกเกมรุกเขาการันตีการได้ประตูนะครับ อย่างน้อยต้องมี 1 ลูกนะครับในการลงเล่นแต่ละนัดของเลสเตอร์นะครับเลสเตอร์ขาดผู้เล่นตัวหลักไปเยอะพอสมควรแต่ว่าพวก บรรดาตัวสำรองของเลสเตอร์เองเนี่ยคุณภาพเหนือกว่าผู้เล่นของ Nottingham Forest นะครับ ทีมจิ้งจอกสยาม จะไม่พลาดท่าเหมือนที่อาร์เซนอลเคยพลาดมาแล้วแน่นอนนะครับ เกมนี้ครับเซียนหมีชี้ดีเด็ดให้เชียร์เลสเตอร์ครับ มากันที่คู่สุดท้ายนะครับของคลิปนี้นะครับ บอร์นมัธครับเจอกับบอร์แฮมวูดนะครับโอ้โหทีมห่างชั้นกันพอสมควรนะครับ ไปดูราคากันก่อนฮะราคาบอร์นมัธเปิดมานะครับ เป็นบอร์นมัธต่อลูกครึ่งนะครับ แล้วก็ขยับเป็นลูกครึ่งบวก10นะครับ คู่นี้เนี่ยเตะกันเวลา 1:30 นนะฮะ เตะกันที่สนามวิตาลิตี้สเตเดียมนะครับบ้านของบอร์นมัธนะครับ ดูสถิติครับที่ พบกันยังไม่มีสถิติเลยนะฮะยังไม่เคยพบกันนะครับผมบอกแล้วว่า บอร์แฮมวูดเนี่ยเป็นทีมที่ เขาเรียกว่าอยู่ในอันดับ 5 ของ National League เลยนะครับเป็นลีก สมัครเล่นด้วยซ้ำมานะครับส่วนบอร์นมัธนี่อยู่อันดับ 3 ในศึกแชมเปี้ยนชิพนะครับ ผลงานล่าสุด 6 นัดของทั้งคู่นะครับ เป็นบอร์นมัธนะฮะชนะ 4 แพ้ 2 ครับ ส่วนบอร์แฮมวูดนั้นชนะ 4 เสมอ 2 นะครับ ดูข้อมูลที่น่าสนใจมีไหมเอ่ยข้อมูลที่น่าสนใจนะครับตรงนี้นะครับเป็นฝั่งของ บอร์แฮมวูดนะครับชนะในศึก FA คัพมา 4 นัดติดต่อกันแล้วนะครับ แล้วพวกเขาเนี่ยก็ไม่แพ้ใคร 7 นัดจาก 8 นัดล่าสุดในศึก FA คัพนะครับ 4 เกมหลังสุดใน FA คัพพวกเขาเก็บคลีนชีทได้นะครับ โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับ มาดูตรง วิเคราะห์เกมกันสักนิดนึงนะครับพวกท็อตแคนเวลคิฟเฟอร์มัวนะครับซิลิกี้เดมเบเล่เนี่ยนะครับซึ่งเป็น3แข้งตัวใหม่ของบอร์นมัธนะครับพวกเขามีการเสริมทีมด้วยนะครับพร้อมที่จะออกสตาร์ทล่าตาข่ายในแดนหน้านะครับ งานนี้ครับเสร็จเจ้าบ้านบอร์นมัธแน่นอนนะครับเพราะว่าเกรดบอลครับชื่อชั้นนะครับเหนือกว่าทุกรูปแบบเหนือกว่าหลายขุมนะครับ ขออนุญาตดูตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ มาตรฐานของสโมสรและก็สถานการณ์ในลีกที่กำลังลุ้นเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกเนี่ยของบอร์นมัธเนี่ย เขามีการเสริมทัพนะครับแดนบนนะครับยังไงก็น่าจะเก็บชัยได้ใน 90 นาทีนะครับเพราะว่าพวก กองกำลังใหม่นะฮะที่เข้ามาเสริมทีมเนี่ยเมื่อได้ลงเล่นในนัดนี้เนี่ยน่าจะพยายามโชว์ฟอร์มให้เข้าตากุนซือให้มากที่สุดนะครับ ทางทีมเยือนนะครับบอร์แฮมวูดเป็นสโมสร ในดิวิชั่นนอกลีกนะครับหรือคอนเฟอเรนซ์นะครับเกรดบอลมันต่างกันมากนะครับ พวกผู้เล่นเนี่ยเป็นพวกมือสมัครเล่นครับ เป็นเช่นพวก พนักงานดับเพลิงคนงานก่อสร้างนะครับนัดนี้ต้องออกมาเล่นนอกถิ่นครับไม่เหมือนกับ3รอบก่อนหน้านั้นนะครับที่ได้ลงเล่นในบ้านทั้งหมดนะครับ บอกเลยว่าคืนนี้เสร็จบอร์นมัธครับเซียนหมีชี้ทีเด็ดให้เชียร์บอร์นมัธครับ สรุป3คู่ของคลิปนี้นะครับคู่แรกลิเวอร์พูลเจอกับคาร์ดิฟนะครับ ต่อลิเวอร์พูลครับ คู่ที่2 Nottingham Forest เจอกับเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้ต่อเลสเตอร์นะครับ แล้วก็คู่ที่3นะครับบอร์นมัธครับเจอกับบอร์แฮมวูดคู่นี้ต่อบอร์นมัธครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามตั้งค่าแจ้งเตือนให้กับ YouTube Channel เซียนหมีทุบโต๊ะด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ